อะไรน่าจะพร้อมแล้วแหละ โอเค สวัสดีนะทุกคน หลังจากไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเดือน วันนี้ผมกลับมาแล้ว พอดีช่วงนี้ติดเรียนอยู่นะ ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนสมัยก่อนนะ ที่ผมลงคลิปประมาณ 2-3 วันลงอะนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำคลิปแบบ ผมเองอะนะ เอาละขั้นแรกเลยคุณกดภาพหน้าจอพิเศษอันนี้ขึ้นมา แล้วคุณก็กดบันทึกหน้าจอซะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้มันจะขึ้นอันนี้มาก่อน มันจะขึ้นสอนการตั้งค่าขึ้นมาก่อน ใช่ มันจะขึ้นการตั้งค่าขึ้นมาก่อน แนะนำให้เปิดแบบผมนะ เปิดให้แบบมันโชว์การเคลื่อนไหวของเราในคลิปอะ แล้วสองถ้าเกิดเราอัดคลิปเสร็จแล้ว ไม่ใช่สิ เราเลือกเกมที่อัดเลย นี่ผมมีตามนี้นะ ที่ผมจะอัดได้ แล้วอย่างที่สองก็คือเรามาหา CapCut นี่เราจะไปตัดต่อในแอป CapCut กัน เราจะไปตัดต่อในแอป CapCut เผื่อใครสงสัยนะว่าหน้าปกผมเอาจากไหน นี่ผมก็กดแบบแคปหน้าจอเอา แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจแบบผมในสมัยก่อนอะ ก็พิมพ์ไปว่า wallpaper พิมพ์ไปว่า wallpaper นะ แล้วแค่นี้ไม่ มันไม่ใช่พวกนี้ wallpaper Minecraft หรือคุณจะพิมพ์ว่า wallpaper อะไรก็ได้นะ เกมที่คุณอยากอัดอะ นี่เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู STI stick อ่ะ wall legacy นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูมันมีพวก wallpaper พวกนี้อยู่ หน้าปกก็หาเอาจากพวกนี้ แต่มัน Minecraft มันจะง่ายหน่อยนะ เป็น Minecraft คือมันจะง่ายมากเลย ลมหายใจ ตัวฉัน นี่ ซึ่งแนะนำให้คุณใช้ Nova Skin นะ มันจะใช้ง่ายมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากมาหาคุณก็มาหาในนี้เอาก็ได้นะ มันจะมีภาพพวกภาพปกอะไรเยอะแยะเลย แล้วอย่างต่อมาถ้าเกิดคุณได้ภาพปกแล้วเหรอ นี่ปกติผมจะใช้ Nova Skin นะ แต่อันนี้ผมจะมาใช้ MyPic ให้ดู ซึ่งอันนี้ผมยังไม่เคยใช้มาก่อน ซึ่งภาพผมคิดว่าก็น่าจะคล้ายๆกันน่ะ เนี่ยมันคล้ายกันมากเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการอะไรความแนะนำเพิ่มเติมก็พิมพ์มาใต้คลิปนี้ นี่ไอ้พวกนี้ผมก็อยากจะใช้อยู่นะ แต่ผมชอบใช้ Nova Skin มากกว่า อ๋อใช่ลืมบอกไป Nova Skin คุณสามารถโหลดติดเครื่องได้เลยนะ เพราะมันจะสะดวกสบายกว่าเยอะเลย นี่ Nova Skin พวกนี้คุณดูนะ Nova Skin คุณสามารถโหลดติดเครื่องไม่ได้เลยนะ ไอ้ Nova Skin เนี่ย อันนี้มันจะสะดวกสบายกว่าเยอะมาก แอปเนี้ยแนะนำให้คุณโหลดเอาไว้ติดเครื่องเลย มันจะมีประโยชน์ในภายหลัง ไอแอปเนี้ยมันมีประโยชน์มาก แอปเนี้ยเป็นแอปที่ผมใช้บ่อยสุดแล้ว ใช่ Nova Skin นะเป็นแอปที่ผมใช้บ่อยสุดแล้ว เอาละแล้วอย่างต่อมาใครต้องการพวกภาพแอนิเมชัน วาดรูปเอา กูขี้เกียจสอน แล้วต่อมาก็มาตัดต่อภาพกัน เออกูยอมรับยอมรับยอมรับ นั่นแหละซึ่งคุณก็กดโปรเจกต์ใหม่ใหม่ไป หนังก็คาตูชีพฮัก แล้วคุณก็กดไปตรงโปรเจกต์ใหม่นะ ซึ่งมันจะเข้า นี่ ซึ่งผมจำได้อยู่ว่ามันจะมีให้คุณเลือกอยู่ โอ้กระตุก อ่ะ นี่นี่นี่มันโหลดเสร็จแล้ว อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมยังไม่รู้ อนุญาตดิ แล้วก็ไปดูนี่ พวกของพวกนี้บางอย่างคุณต้องทำเอาเองนะ ถ้างั้นก็ แอปที่ผมใช้ทำหน้าปกคลิปบ่อยๆ ก็จะเป็นแก้ไขเครื่องมือภาพถ่ายอันนี้ แล้วอันที่ผมใช้ตัดอะเหรอ ก็โปรเจกต์ใหม่แหละ กดข้างล่างไปเลย แล้วคุณก็จะมีวิดีโอขึ้นมา ส่วนในพวกนี้ผมไม่รู้นะว่าใช้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมมาสอนใช้เครื่องมือภาพถ่ายแก้ไขกันเลยกันโดยผมจะเอา skin ตัวเองมาใช้กันเลยกัน skin แดงนี่แหละ แก้ไขไป เพราะผมไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ ที่จะใช้ นี่มันยังไม่มีอะไรใช่ไหม นี่นี่นี่คุณกดข้อความนะ แล้วมันก็จะเป็น รอโหลดก่อนนะทุกคน ให้ตายให้มันโหลดยากแท้ นี่ ให้คุณกดเข้าไปในภาพนะ ซึ่งมันจะมีเพิ่มอะไรต่างๆเพียบอยู่นะ เหมือนหน้าปกที่ผมเคยทำ อ้าวไม่นะ ช่างเถอะ แล้วพอคุณทำเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็รอมันโหลดไป แล้วถ้าเกิดมันโหลดเสร็จแล้วคุณก็เอามาอัพในบน YouTube ช่องนี้ ช่องไหนก็ได้ ช่องคุณนั่นแหละ ให้คุณกดไปตรงจัดการวิดีโอนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ที่มันก็ผู้คนดูก็จะมาดูคลิปเราได้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าผู้ติดตามผมแค่11คนไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจ อ๋อใช่ คลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็คือคลิปล่าสุดที่ผมลงไปคือ2 เดือนที่แล้ว ซึ่งมันนานมาก ขอโทษทีนะที่ผมไม่มีโอกาสกลับมาทำคลิปเลยเพราะติดเรียนอยู่ช่วงนี้ ก็ มาสอนสำหรับคนไม่มีเครื่องมืออันนี้กันดีกว่า ภาพหน้าจอพิเศษกัน ก็ให้คุณเข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ไปเลย แอปอัดคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอ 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 คลิปอัด แอปอัดคลิปวิดีโอ แค่นี้คุณก็จะมีอัดหน้าจออะไรต่างๆ ส่วนแอปตัดต่อคุณก็ไปหาเอาเองนะ เพราะมันแอปตัดต่อพวกนี้เนี่ย หรือคุณจะใช้แบบผมก็ได้ CapCut ใช้ง่ายดี อันนี้คือมันจะมีอะไรเพียบเลย ซึ่งบางอันคุณก็ต้องไปหาใน YouTube เอง เพราะผมสอนไม่หมดหรอก ส่วนถ้าเกิดใครไม่มี YouTube ก็สมัครเอานะ สมัครก็ผมก็ไม่รู้วิธีการสมัครนะ แล้วก็แบบ ผมไม่ได้ ผมใช้ vivo นะ เพราะฉะนั้นมันจะมีไอ้บันทึกภาพหน้าจอพิเศษอันนี้อยู่ ถ้าเกิดผมไม่รู้นะว่า vivo รุ่นอื่นจะมีหรือเปล่าอ่ะ เพราะผมไม่รู้อ่ะ ผมเจอแค่อันเนี้ยที่มัน vivo แล้วมีอันเนี้ย ซึ่งมันเหมาะกับการอัดคลิปมากเลย ซึ่งถ้าเกิดใครถามว่าผมใช้ vivo รุ่นอะไรเหรอ ถ้าจะจำได้น่าจะเป็น vivo 1808 นะ ซึ่งมันจะมีอันนี้อยู่ vivo รุ่น 1808 แต่มันจะเก่าไปนิดนึง ทำให้คุณอัดคลิป Roblox ไม่ค่อยได้ อ๋อใช่ แล้วผมขอสปอยคลิปถัดไปนะ คลิปถัดไปเป็นคลิป Forsaken แล้วบ๊ายบายนะทุกคน หลังจากไม่ได้อัดคลิปมานาน ก็มาอัดคลิปนี้คลิปแรกแล้ววะเนี่ย เป็นไปได้อย่างไรนี่ เอาล่ะ บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป